สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2568 เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ
จากที่ห่างหายไปงวดหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คุณพ่องวดว่าหันนี่เลขเขาแม่นบ่คะ
เข้าเนี่ย
แม่น
เลขเขาคุณพ่อหายตัวไหนนอ
496
496ตัดเลน2ตัวท้ายเขาตรงๆค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ฝันแม่นแห้งเนาะค่ะแล้วงวดนี้มาตามต่อผาดบ่ได้เนาะค่ะ
แม่น
คุณพ่อฝันสดๆหอนๆว่าสั่นฝันมือใดคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่ว่าสั่นมาตามคุณพ่อมือนี้เนาะค่ะ มือนี้วันที่26ค่ะท่านผู้ชมมาตามคุณพ่อบอกสู้ฟังได้คุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันคือยัง ไปสิไปเล่นคือยังสิไปเล่นน้ำพวกหูจักกันเนาะคือยัง ลูกแอ่งก็คือบ่แม่น พ่อใหญ่เลิศก็คือบ่แม่นนี่แหละตาขับไข่ขับข้า ว่า หูจักกันนั่นละโลด
ค่ะ
เพิ่นอยู่กับเมียเพิ่น
อืม
เลยไปถามเมียเพิ่น ว่า ไปไสเพิ่นผัวเจ้าไปไสว่าซั่น หุ่นยกเงินให้เขาอยู่หุ่นนั่น เลยย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่ง เพิ่นรับจ้างปลูกเรือน
อืม
อยู่คนละหลังว่าไปเหมาคนละหลัง
ค่ะ
หลังหนึ่งเขายกเสายกหยังขึ้นแล้ว
อืม
หลังของพ่อใหญ่แอ่งก็ยกขึ้นแล้ว
ค่ะ
อีกล็อกหนึ่งหันบ่ทันยกเขาบ่ทันมาว่าซั่น
ค่ะ
เราก็เลยถามว่ามาหยังเหรอว่าซั่นห่วยว่ามายืมแหเจ้านี่แล้วว่าซั่น มายืมแหไปว่านป่านี่นะว่าซั่น ยินเขาซ่ากันตักตึกป่าอยู่ห้วยนี่ว่าซั่น
อืม
<coughs> ห่วยว่าซั่น สิไปคือกันแล้วว่าซั่นหุ่นแหอยู่เฮือนไปเลือกเอาว่าซั่น
ค่ะ
ไปเลือกเบิ่งก็ ซุ่มหนึ่งมันมีแต่แหใหญ่ โอ้ว่ามันแหใหญ่มันสิปลดยากที่ว่าซั่นมันน้ำห้วยว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยเอาแหหกศอกไป
อืม
แหที่หกศอก ได้แล้วก็คือยังแบกลัดสิไป ห้วยคือเขา ว่าเต่ากันว่านป่าในห้วยว่า
ค่ะ
ไป วันนี้เลี้ยวไปเขาเป่งน้ำบอกน้ำเหลืออยู่พอเพียงแอวนี่ละ
อืม
โอ้ว่าพอดีแล้วว่าซั่นตักวางพี่แล้วนี่ได้ป่าว่าซั่น
ค่ะ
ว่านไปเขาว่านห้าวขึ้นบัดใดมีแต่ปลาขาวปลานั่น
อืม
โอ้กูติจะเอาปลาคอ ว่านน้ำฟังเอาปลาคอกันหน้าว่าซั่น
ค่ะ
ก็ว่านไปก็ได้อยู่ปลาคอก็ได้บัด ก็ได้ทั้งปลาขาวปลาคอละ
ค่ะ
โอ้ว่าแหเท่านี้คือหมานแท้ว่าซั่น
ค่ะ
เราบ่มาเราสิมาน้ำกรดเราสิมาญาติแหละเนาะว่าซั่น
อืม
เลยยับหนีไปล็อกอื่นบุญ
ค่ะ
ญาติเรามาญาติเอาแหขึ้น
อืม
แหเรา ย้านเราเห็นว่าเราไป
ค่ะ
คนก็ปรากฏว่าโอ้หลาย ซุ่มไปว่านแห
ค่ะ
ก็คือจังหูจักเบิดแล้วแต่หูเมื่อขึ้นมาบัดบ่หูจัก คนซุ่มนั่น
อื
คนที่
ม
เห็นเขาอยู่ในหนอง
ค่ะ
ก็คือหาไผบ่เห็นคือผู้ใดก็ว่าคือบ่ออก
อืม อาจสิเป็นผีก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ อาจสิเป็นผีแต่ว่าตอนนั้นจำได้เนาะค่ะ
ไป ปตอนนั้นคือยังรู้จักกันเบิดน่ะ
อืมมาจั่งใดต่อในความฝัน
บัดนี้ก็ได้ปลาแล้วคือยังสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ละ
ค่ะ
มันก็มา ว่าเที่ยวแห ไปส่งมันก็บ่ทันเอาไปดอกก็
อืม
ถาว่านดีเกินว่าซั่นเด้อหน้าเกินว่าซั่น
ค่ะ
ข้ามันน้ำเอาว่านอีกเด้อหน้าข้ามันน้ำบกกว่านี้ว่าซั่น
ค่ะ
แฮ่งสิได้หลายว่าซั่น
อืม
ก็เลย คือจังสิมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเรือนก็จักอยู่ไสล่ะ
ค่ะ
ก็หิว่าเรือน ก็คือจังสิไปเรือนล่ะ
อืม
แต่หิบ่ได้ไปเรือนหลังใดคิดบ่ออกเลยว่าเรือนหลังใด
ค่ะ
แต่หิไปเรือนอยู่แต่เป็นเรือนเป็นเถียง
อืม หั้นบ่รู้ว่าเรือนไผ อืม
เป็นเรือนเป็นเถียงไปจังซั่นล่ะ
ค่ะ
คือไปจังซั่น โอ้ก็คิดว่าได้ต้มปลาแล้วเนาะนั่น พวก พอดีพวกยกเรือนก็สิบ่มากินบ่ว่าซั่นถ้าแก้เหล้านำเขานำว่าซั่น
ค่ะ
เขายกเรือนใหม่รับจ้างปลูกเรือนนะเขารับเหมาเรือนผู้ละหลัง
อืม ค่ะ
ก็ มาก็คือยัง อีหยังคือยังสิลงไปหาใบบักส้มบางหยังก็เลยหูเมื่อ
อืม ก็เลยรู้เมื่อฝันส่ำนี้
เออ
อืม ในความฝันนี่คุณพ่อนี่ไปยืมแหเขามาแม่นบ่คะ
แม่น
ไปยืมมาแล้วก็มาหว่านเอาปลา
เออ เออ
อืม ปลานี่ก็ได้ปลาข่อปลาขาว
เออ
ได้มาแล้วก็ว่าสิมาเฮ็ดกินแต่ว่าหูเมื่อก่อน
เออ เออ
แสดงว่าได้โชคเลยคุณพ่อ ค่ะ ถ้าให้คุณพ่อตีเลขให้บัดนี้ แหนี่คุณพ่อตีเป็นหยัง
ก็สิ แหหกศอกก็สิหกเป็นตัว
ก็สิเป็นหกแม่นบ่คะแหเป็นหกปลาล่ะคะ
เออ ห้า ปลานี่ก็แปดเท่านั้นนะเพราะ
ปลาเป็นแปด
บ่แปดก็เจ็ดนี่ละ
อืมบ่แปดก็เจ็ดอะ
อยู่เท่านี้ล่ะฝัน
ให้คุณพ่อตีเลขให้บัดนี้
เท่าใดก็
ขอสามตัวคุณพ่อตีให้ตัวใด
สามตัวนี่
ค่ะ
ตีใส่685นี่ละ
685ถ้าสามตัวเนาะค่ะ 685ถ้าสองตัวดิ
เออ เออ สองตัวก็85เท่านี้ละ
85เน้นๆเลยเนาะค่ะสามตัวให้685ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ถ้าสองตัวคุณพ่อให้85เนาะค่ะ
เออ
แนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ นอกเหนือจากนั้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่คุณพ่อเพิ่นตี ให้แล้วเนาะค่ะงวดว่าหันเข่าของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เข่าตรงๆเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
69เข่าตรงๆค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ให้บ่หลายโตพร้อมเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะงวดนี้เลข3โตก็ตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะถ้ามากเนาะค่ะแล้วก็เลข2โตคุณพ่อก็ให้85เนาะค่ะ
อืม แม่น
แนวทางขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่ออ้วนในงวดนี้สุขุสุขคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะนี่
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆมาตามมื้อนี้วันที่26เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
ค่ะ เดี๋ยว ลงให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ มื้อแลงนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ คุณพ่อแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ
เออ
ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่ออ้วนในงวดนี้เนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ฝันสดๆร้อนๆเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเอาแหเพิ่นว่า นำผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นว่า ไปยืมนำเขาไปตึกปลาเพิ่นว่า ตึกปลาวานลงไปได้ปลาขึ้นมามีปลาค่อกับปลาขาวเพิ่นว่า ได้ปลามาแล้วก็สิเอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นว่าหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆเนาะค่ะ จับใจความให้แล้วก็ฝันแบบนี้เนาะค่ะพ่ออ้วนให้แนวทางมากก็คือ685เนาะค่ะเลข3ตัวตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ แหนี่น้ำหาน้ำหกเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ปลาจังได๋ก็เป็น8เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข3ตัวเป็น685เนาะค่ะ แล้วก็85เน้นๆนี่ มักแห้งวงกลมให้เนาะค่ะ8ตีมาจากปลาเพิ่นว่า5นี่ตีมาจากแหเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น85เนาะค่ะ วงกลมให้เน้นมักแห้งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นให้ เลขมาก็คือ496เนาะค่ะ เพิ่นให้496ออกของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม96เนาะค่ะเลขท้าย2ตัวเนาะค่ะ96ออกของเพิ่นงวดนี้ก็ขอให้มาอีกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อย่าลืม ตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ